สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่ง จะพาคุณลูกค้ามาดูรีวิวพรม เก้า ดี สอง ชั้น วี ไอ พี นะครับ ใน Toyota Revo สี่ ประตูนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือจะมาติดตั้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับ บริการฟรีไม่มีค่าแรง เราจะเก็บงานให้เรียบร้อย ใส่คลิปเสียบให้เรียบร้อยนะครับ จะทำให้แนบกับบอดี้รถให้มากที่สุดนะครับ Toyota Revo สี่ ประตูนะครับ Toyota Revo สี่ ประตู หนังแคปล่าสีดำได้สีแดง แล้วก็บวกด้วยกุชชี่สีดำหรือว่าใยดักฝุ่นสีดำนะครับ คุณลูกค้า สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยนะครับ มาได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่ที่ตลาด เอ ซี สายไหม ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาด เอ ซี สายไหมครับ คุณลูกค้า ขับรถมาหน้าร้านได้เลยครับ เรามีช่างคอยบริการคอยติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับ บริการด้วยช่างมืออาชีพนะฮะติดตั้งให้เรียบร้อยทุกจุดทุกส่วนนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยทุกจุดทุกส่วน ใส่คลิปเสียบให้เรียบร้อยนะครับทำให้แนบสนิท กับบอดี้รถให้มากที่สุดนะครับ มีให้คุณลูกค้าเลือกหลายสีหลายแบบแล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ งานเข้ารูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้า งานเข้ารูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงรุ่นพอดีเป๊ะครับผม